กล่องของ gan สองห้าหนึ่ง M Leap นั่นเองครับผมก็วิธีการเปิดนะผมเหมือน gan สิบเอ็ด M Duo นะผมกดตรงนี้กับตรงข้างหลังนะผมอ่ะกดปุ๊บอ่า ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องปลาวาฬ Go to play กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะผมก็จะมาทำตามสัญญานั่นเองนะครับผมที่ผมบอกว่าถึงห้าร้อย sub ผมจะซื้อสองคูณสองมารีวิวนะผมเมื่อสามสัปดาห์ก่อนนะผมได้ลงไปในชุมชนนั่นเองนะครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะผมสองคูณสองที่ผมได้พูดถึงนะผมมันก็มาถึงไปที่เรียบร้อยนะผมและนี่นะผมก็คือกล่องของสองคูณสองนั่นเองนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะผมเดี๋ยวมาจะมาแกะกันในวันนี้นะผมไปเดี๋ยวเราไปแกะเจ้ากล่องนี้กันเลยครับผมจ้า โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะแกะกล่องนี้กันนะผมเดี๋ยวเราจะใช้เวทมนต์ในการแกะกล่องนี้นะผมสามสองหนึ่ง นี่ครับผมตอนนี้เราก็ใช้เวทมนต์แกะเจ้ากล่อง gan ออกมาแล้วนะผมแล้วก็ตอนนี้นะผมก็มีของอยู่ข้างในจริงๆนะผมนี่ครับผมก็คือ gan สองห้าหนึ่ง M Leap นั่นเองนะครับผมเป็นสองคูณสองนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap กันครับผม และนี่นะครับผมก็คือกล่องเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap นั่นเองนะครับผมอันนี้เราก็จะมาแกะเจ้า bubble ออกกันก่อนนะครับผมอันดับแรกเราก็จะแกะ bubble ออกกันเลยนะครับผมนี่แกะเจ้าสติกเกอร์ที่เป็นสกอตเทปนะผมออกจากตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่นะผม แล้วก็ออกมาแล้วนะผมเจ้ากล่อง gan สองห้าหนึ่ง M Leap นั่นเองนะครับผมต่อมานะผมเราก็จะใช้คัตเตอร์นั่นเองนะครับผมในการรูดตรงนี้นะผมนี่ก็ทำการแกะออกมานะผมนี่รูดตรงนี้แค่จุดเดียวพอนะผมแล้วก็ทีนี้ก็ทำการดึงพลาสติกออกนั่นเองนะครับผมมา นี่ครับผมเรียบร้อยครับผมดึงพลาสติกออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็เจ้าตัวนี้เป็นกล่องของ gan สองห้าหนึ่ง M Leap นั่นเองครับผมก็จะบอกว่ากล่องเขาสวยมากเลยนะผมสำหรับเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap นะผมโอเคเรามาเปิดกันเลยค่ะครับผมมาสามสองหนึ่ง ปึ๊บ อ่าเนี่ยผมเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap นะผมอ่าโอเคผมสำหรับเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap นะผมก็จะมีนี่ครับผมมี จี เอส นะผมอ่ะมี Accessory Box มี จี เอส นะผมอ่าอันนี้เป็น จี เอส ของ gan นะผมของ gan สองห้าหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคก็วางไปก่อนนะผมแล้วก็อันนี้นะผมเป็น accessory box นะผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะผมอ่าปึ๊บ ไปดูหน่อย อ่าก็จะมีถุงผ้านะครับผมแล้วก็เป็น การ์ดนะผมแล้วก็มีเอ่อไขควงนะผมนี่เป็นไขควงของ gan สองห้าหนึ่งนะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นพวกการ์ดอะไรต่างๆของรูบิกนะผมขออนุญาตไม่หยิบออกมาแล้วกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวขอเก็บเข้าไปก่อนนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูกล่องของเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap กันบ้างนะผมอ่าอันนี้ก็เป็นกล่องของ gan สองห้าหนึ่ง M Leap นะผมซึ่งมันเหมือนกับ gan สิบเอ็ด M Duo ของผมเลยนะผมก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะผมเออวิธีการเปิดนะผมเหมือน gan สิบเอ็ด M Duo นะผมกดตรงนี้กับตรงข้างหลังนะผมอ่ะกดปุ๊บอ่า ออกมาแล้วครับผมเจ้า gan สองหนึ่ง M Leap นั่นเองนะครับผมนี่ โอ้โห ออกมาแล้วครับผมเจ้า gan สองหนึ่ง M Leap ตัวนี้นะครับผมเป็นไง สวยงามนะผมแล้วก็เป็นผิว ยู วี coated ด้วยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ผิว ยู วี coated เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเกิดรอยได้ยากแล้วก็มีความเงามากเลยนะผมนี่ดูจากกล้องก็คือเงาตั้งแต่แกะกล่องเลยนะผมที่สองห้าหนึ่ง M Leap ยู วี coated แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะจับถนัดมือมากขึ้นนะผมสำหรับถ้ามันเป็น ยู วี coated นะผมอ่าสำหรับเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap นั่นเองนะครับผมนี่ โอเคครับผมก็สำหรับเจ้า gan สองห้าหนึ่ง M Leap ลูกนี้นะผมก็จะมีความที่แม่เหล็กแรงมากเลยนะผมนี่แม่เหล็กคือแบบว่า ถ้าเราบิดเนี่ยคือจะมีความรู้สึกถึงแม่เหล็กที่แรงมากเลยนะครับผมอ่ะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของแม่เหล็กนี่แหละ ผมก็คิดว่ามันแรงมากเลยนะผมนี่บอกเลยว่าแม่เหล็กคือดูดปึ๊ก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 เลยนะผมอ่าฮะคือแม่เหล็กนี่ดีมากๆเลยนะ ผมสำหรับเจ้า gan สองหนึ่ง M Leap ตัวนี้นะผมคือแม่เหล็กมันดูดแรงจริงๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงนะผมสามารถปรับแรงแม่เหล็กได้ด้วยนะครับผมนี่ผมสามารถปรับแรงแม่เหล็กได้นะผมตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นแรงแม่เหล็กที่แรงที่สุดทุกด้านเลยนะผมนี่ คือมันดีตรงที่มันสามารถปรับแรงแม่เหล็กได้ด้วยนะครับ ทุกคนอ่ะก็เลยดีไปเลยนะครับผมอ่ะก็สำหรับแรงแม่เหล็กนะผมผมให้ระดับดีมากๆเลยนะผมโอเค เรื่องที่สองนะผมก็คือเรื่องของ speed นั่นเองนะครับผมสำหรับ speed นะผมก็คือผมคิดว่ามันก็ดีแล้วนะผมนี่สำหรับ speed นี่คือแบบอือหือสุดยอดแล้วนะผมเนี่ยสำหรับ speed เนี่ยสุดยอดจริงๆเพราะว่า speed นี่คือแบบว่าทำได้ดีเลยนะผมสำหรับสองคูณสองถ้าทำได้ขนาดนี้คือดีมากๆเลยนะผมนี่ คือแบบมันไม่ค่อยติดอะไรเลยนะผมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะอ่ะมันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะผมนี่ มันไม่มีติดเลยด้วยกัน มันไม่มีติดเลยนะทุกคนดูดิ มันไม่มีติดนะ เท่าที่ผมได้ดูมา มันไม่มีติดเลยจริงๆ เนี่ยทุกคนดูดิ มันไม่มีติดเลยนะทุกคน เนี่ย มันมันไม่ติดเลยนะทุกคน จริงๆนะ คือผมยังไม่เห็นมันติดเลยนะผมสำหรับเจ้า gan สองหนึ่ง M Leap ตัวนี้นะ คือ คือค่อนข้างที่ว่ารูบิกนะ มีความโค้งมนสูงมากนะผมนี่ มันก็เลยจะติดน้อยลงนะผมแล้วก็ cutting corner คือดีมากๆเลยนะผมอ่ะมันก็จะมีความที่ติดน้อยลงนั่นเองนะครับผมนี่ เรื่องต่อไปนะผมก็คือ cutting corner นั่นเองนะครับผม cutting corner เนี่ยได้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า องศานะผมนี่แบบนี้เลยนะผมนี่ cutting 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 สบายนะผม แล้วก็สำหรับ reverse นะผมก็ได้ สี่สิบห้า องศาเช่นกันนะผมแบบนี้นะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้แม่เหล็กแรงนิดนึงมันจะดูดกลับตลอดนะผมนี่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 คนเห็นนะ reverse คือดีแล้วก็ cutting corner ก็คือดีเหมือนกันนะผมนี่ ถือว่าลูกนี้นี่ดีทุกอย่างนะนะผมที่ผมได้รีวิวมานะผม ต่อไปนะผมก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับผมสำหรับเทคโนโลยีอันนี้นะผมมี auto aligning ด้วยนะผมสำหรับเจ้าลูกนี้นะผมอ่ะเนี่ยผม auto aligning ก็คือการดูดกลับของแม่เหล็กนั่นเองนะผมแบบนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับผมนี่นี่นี่มันจะดูดกลับมาลงล็อกนะผมนี่นี่ทุกคนเห็นปะมันจะดูดกลับมาลงล็อกนะอันนี้มือผมไม่ได้ทำอะไรนะนิ้วนี้เดี๋ยวดูเนี่ย มันจะดูดกลับมาอีกทีเลยนะผมอ่าซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะผมเพื่อ เขาเรียกว่าการชะงักการหมุนนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะผมก็มันจะหมุนกลับอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้ารูบิกลูกนี้นั่นเองนะครับผมนี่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 เออเรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดนะผมก็คือเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะผมน้ำหนักนะผมเจ้าลูกนี้นะผมมีน้ำหนักแค่เพียงห้าสิบแปดกรัมเท่านั้นเองนะครับผมอ่าก็น้ำหนักพอๆกับ gan สิบเอ็ด เอ็ม Duo เลยนะผมสำหรับเจ้าลูกนี้นะผมเพราะว่าที่มันหนักเนี่ยก็เพราะแรงแม่เหล็กที่มันต้องแรงนะผมมันก็จะหนักขึ้นเพราะแรงแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เออมันก็จะหนักขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่ะก็น้ำหนักห้าสิบแปดกรัมนะครับผมเจ้าลูกนี้ก็ถือว่าไม่หนักมากนะผมเป็นน้ำหนักมาตรฐานของสองคูณสองอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก็สำหรับเจ้าลูกนี้ก็ถือว่าน้ำหนักพอใช้ได้ครับผมอ่า ผมขอบอกเลยนะผมว่าลูกนี้นะผมเป็นรูบิกที่ดีมากเลยนะผมเป็นสองคูณสองที่ดีมากเลยนะผมเป็นรูบิกที่แบบเป็น flagship ของ gan เลยก็ว่าได้นะผมสำหรับเจ้า สองห้าหนึ่ง M Leap นะผมอ่ะ ตัวนี้นะผมเป็น flagship ของ gan เลยนะผมถ้าเป็นสองคูณสองเนี่ยตัวนี้คือ flagship แน่นอนนะผมแล้วก็สำหรับใครนะที่อยากจะเริ่มเล่นสองคูณสองก็สามารถซื้อรุ่นนี้ได้นะผมที่ร้าน GAN Cube เลยนะครับผมอ่า ราคานะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ซื้อได้ที่ร้าน GAN Cube เลยนะครับผมอ่านี่ดูดีๆมากเลยนะผมนี่นี่ดู โอ้ดีมากเลยนะผมเนี่ยดีจริงๆเพราะว่ามันมีความลื่นมากเลยนะผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะผมเนี่ยมันมีความลื่นมากเลยนะผมเนี่ย มันมีความลื่นจริงๆนะทุกคนเห็นปะ มันลื่นมากๆเลยนะที่ผมได้เล่นมาเนี่ยคือมันลื่นจริงๆนะผมเนี่ย คือมันลื่นมากเลยนะผมนี่ มันลื่นจริงๆครับคือผมไม่เคยเจอสองคูณสองที่ลื่นขนาดนี้มาก่อนนะแล้วก็อย่างคือแม่เหล็กมันแรงด้วยนะผมว่าเพราะว่าแม่เหล็กมันสามารถทำ auto aligning คือแรงมากเลยนะผมกว่าจะทำ auto aligning สามสิบองศาได้นี่คือมันต้องใช้แม่เหล็กที่มีคุณภาพแรงมากเลยนะผมนี่ก็สมราคามากเลยนะผมสำหรับเจ้าลูกนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูสักสามรอบนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันอันดับแรกเรา scramble ลูกก่อนนะผมนี่ ตอนนี้เราก็ scramble ลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะผมเจ้าลูกนี้นะผมอ่ะผมพร้อมแล้วครับผมตอนนี้ผมก็จะเริ่มจับเวลานะผมสามสองหนึ่งไป เจ็ดวินะครับผมรอบที่สองนะครับผม เก้าวินะครับผม รอบที่สามรอบสุดท้ายนะครับผมมา แปดวินะครับผมเดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งรอบนะครับผม เก้าวินะครับผม สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อรูบิกลูกนี้นะผมสั่งซื้อได้ที่ร้านแกนคิวบใน Lazada ได้เลยนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมแล้วก็มาดูกันนะครับว่าผม หนึ่งพัน sub ผมจะซื้ออะไรมารีวิวนะครับผมโอเคก็ กด subscribe ถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะผมจะได้มารีวิวของอีกนั่นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม